สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า Ducati795 นะครับแต่คันนี้ทำโปรอาร์มเป็น796นะครับ หล่อๆเลยครับ ท่อฟูลนะครับยกเส้นเลยครับสวยมาก โปรอาร์มนะครับของ796นะครับ ท่อแต่งครบครอบเบาะ ชิวหน้ากุญแจ2ดอกนะครับมีกันสะบัดครบครับ มีกระจกปลายแฮนด์ รถรวมๆสวยนะครับผม คันนี้หนังสือบุ๊คครบนะครับไมล์36,000นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง รถขี่ดีมากนะครับคันนี้ไฟเครื่องจะโชว์นะครับเพราะทำท่อมานะครับ ประมาณนี้ครับผมคันนี้ราคา 109,000 บาทเอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ